สวัสดีครับวันนี้ผม Athen นะครับ วันนี้จะมาสอน ใส่โทนเนาะป้องกันคลื่นแทรกหรือสัญญาณรบกวนจากที่อื่นนะ เวลามีใครบางคนมาใช้ช่องเดียวกับเราเนาะแล้วอาจจะมีการรบกวนบ้างเป็นบางครั้งนะ เราก็ควรจะใส่โทนเนาะตัวนี้ เป็นวิธีการใส่โทนของ Zignal mini นะครับ ก็วิธีการก็เปิดเครื่องเลยครับ เลือก อช่องความถี่ใดความถี่หนึ่งเนาะ อ่ะผมจะเลือกเป็นช่องนี้ก็ได้เปิดมาก็เจอช่องนี้ ขั้นตอนแรกนะครับกด F นะครับ อ่านี่กด F กดเลขหกครับคำว่า S Q T อ่ะกดเลขหกครับผม จะเจอคำว่า off ใช่ไหมครับ ก็เลื่อนหาเนาะเลื่อนหาคำว่า C T S S อ่ะกดลูกศรเลื่อน อ่านี่ครับ C T S S แล้วก็กดตัว F นะครับ ฟังก์ชันปุ้งอ่านี่ หน้าจอนะครับก็จะขึ้น C T เนาะ อ่าวิธีการเลือกโทนอีก ขั้นตอนต่อไปเนาะกด F ครับ กดเลขเจ็ดครับคำว่าโค้ดเนาะ C O D E กดเลขเจ็ดครับ อ่ะโทนนี้มีเยอะมากเลยครับ โทนก็ประมาณห้าสิบกว่าโทนได้นะครับ โทนเครื่องนี้เขาให้มาเยอะ อ่ะเราใช้โทนที่สิบก็ได้ครับ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะ โทนรับ อ่ะกด F อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า อันนี้ก็เลื่อนหาเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดห้า เช่นเดิมครับ โทนรับกับโทนส่งเนาะ อันนี้ T คือโทนส่ง อ่ะ กด F เช่นเดิมครับ อ่า เข้าโทนแล้ว ทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบเนาะว่า โทนเนี่ยมันใช้งานได้จริงหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ มันป้องกันสัญญาณรบกวนได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ อ่ะ ผมจะเอาเครื่องมาตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวกดไป สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด ห้า อ่า นี่นะครับ ช่องเดียวกันและจูนให้เป็นช่องเดียวกัน อ่ะ ผมขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะ อ่า นี่ครับ อันนี้เครื่องนี้ไม่ได้ใส่โทนนะ เครื่องที่ผมถืออยู่ อ่า ผมก็จะลองกดคีย์ไปนะ นี่นะครับ เครื่องใส่โทนรับได้นะ แต่ไม่มีเสียงพูดเนาะ เพราะว่าป้องกัน อ่า คลื่นแทรกเนาะครับ อ่า เราจะมาลองว่าเครื่องใส่โทนจะพูดออก ออกอากาศได้หรือเปล่านะ ทดสอบ ทดสอบ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ เครื่องไม่ใส่โทนอยู่ทางซ้ายมือนะ เดี๋ยวจะทดสอบกัน ทดสอบ ทดสอบ อ่า เครื่องไม่ใส่โทน สามารถรับฟังเครื่องใส่โทนได้นะ แต่เครื่อง ไม่ใส่โทนกดส่งไปหาเครื่องใส่โทนไม่ได้นะ เพราะว่า อาจจะมีสัญญาณเข้าเนาะ แต่ รบกวนไม่ได้ครับ ก็ไม่สามารถรบกวนได้ อ่ะ ต่อไปนะครับ วิธีปิดโทนนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอนวิธีใส่โทนอีกเครื่องหนึ่งให้ก่อน ทำเหมือนเดิมเลยครับ วิธีใส่ใส่โทนนะ สมมติเรามีสองเครื่อง เราใช้กับเพื่อนร่วมงานเนาะ กดเลขหก แล้วก็เลื่อนหา ซี ที เอส เอส แล้วก็ตั้งเป็นช่องโทนเหมือนกันเลยครับ อ่า เป็นโทนที่สิบเนาะ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า อันนี้ก็เป็นโทนสิบเหมือนกัน อ่า นี่ครับ ได้แล้ว จะคุยกันได้หรือไม่นะครับ ทดสอบ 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 ขออนุญาตทดสอบ ขออนุญาตทดสอบ อ่า คุยกันได้นะครับ ก็ถ้าใส่โทนเหมือนกันก็สามารถคุยกันได้เนาะ แล้ววิธีปิดโทนล่ะ ปิดต้องปิดทั้งสองเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ปิดก็คุยกันไม่ได้นะครับ ต้องตั้งให้เหมือนกันเนาะ อ่า เข้ามากด F ครับ ขั้นตอนแรกกด F เนาะ ฟังก์ชันอยู่ข้างล่างนี้ แล้วก็กดเลขหกนะครับ คำว่า เอส คิว ที แล้วก็เลื่อนหานะครับ เลื่อนลงนะครับ เป็น off นะ โอ เอฟ เอฟ แล้วเราก็กด F อีกรอบหนึ่งครับ อ่า เท่านี้ก็เป็นการปิดโทนแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดสนใจ เอ่อ หรือสงสัยข้อใดเกี่ยวกับวิทยุสื่อสาร G Zignal mini ก็สามารถ